ก่อนจะเข้าเพลงต่อไป อยากจะบอกว่า ดูสิครับ ขอโทษคนที่เดินไปมาทั่วไปด้วยนะฮะ แฟนคลับผมบอกหนาวไหม ถ้าหนาวก็ถอดเสื้อซะ พวกคุณดูไว้นะฮะว่าเขาเป็นคนยังไง แต่ถ้าเขาขอผมจะทำให้ รู้สึกว่าวันนี้นะฮะ เหนื่อยเร็วเป็นพิเศษ วันนี้เหนื่อยเร็ว อะไรนะฮะ ใช่กำลังจะพูดถึงเรื่องอายุฮะ ครับเหนื่อยเร็ว เพราะอาจจะอายุเยอะ แต่รับประกันครับ ว่าเอวยังคงทน ฮะ ก่อนจะเข้าเพลงต่อไปนะฮะ ขอเชิญพี่แดนเซอร์ทั้งสองคนขึ้นมาก่อนได้ไหมครับ ผมจะสาธิตให้ดู เพลงต่อไปคือเพลงอะไร พี่ผมถอดแล้วต้องถอดด้วย น่ะ ลีดเสียงดังเชียร์ ไม่เข้าใจเหมือนกันทุกครั้งที่เขาขึ้นมานะฮะสองคนนี้กล้องจากที่เคยถ่ายผมอยู่หันออกไปซ้ายขวาตลอดเวลา อ่ะ เอาให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย คนนี้ชื่อพี่เติ้ล ครับ ส่วนสุดหล่อคนนี้ ผมไม่บอกเพราะทุกคนอยากรู้ ฮะเพลงต่อไปนะฮะท่าเต้น จะให้ดูสาธิตวิธีที่ถูกต้องก่อนสำหรับคุณผู้ชายทั้งหลายนะฮะดูเอาไว้นี่คือเคล็ดลับครับ พร้อมนะ5 6 7 8 ไป ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน อะไร ของผมต้องดูในเพลง เสียงมาผมถึงจะเต้น มีแรงแค่นี้เหรอ ไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่า สุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอได้พบกับใครที่เขารอเธอ แต่พรุ่งนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่ที่ฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะถามเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม คนที่อยู่ข้างหลังไม่ต้องกระโดดนะฮะ อยากเห็นเดี๋ยวผมเต้นให้ถึงเลย ไม่ได้ทั้งนั้นฉันก็ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถ้าไม่ได้ในคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเรา มันสำคัญนะที่สุดเลยเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่ที่ฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะถามเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม อยากจะบอกนะฮะชาวต่างชาติทุกคนว่า Welcome to Thailand จะให้ทุกคนดูที่นี่ให้ดีๆ บนเวทีนี้เรียกว่า Thailand Only อันนี้ Amazing Thailand นะจ๊ะ ยกมือขึ้นมาปรบมือไปพร้อมกันเฮ้ เฮ้เฮ้ one two three